สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ อ่าแต่วันนี้เดี๋ยวหนูนิดนะครับขวัญใจใน TikTok นะครับ ว้าว เดี๋ยวจะย่ำนาให้ดูนะครับ สาวแกร่งแห่งเมืองพิษโลก โอ้ซิ่งด้วย โอ้โห เอ้ไม่แพ้ผู้ชายนะครับผม โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
โอ้โหหาดูยากนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปหัดเมียบ้างนะครับแบบนี้ <laughs> โอ้โห แน่ โอ้โห เดี๋ยวจะไปหัดเมียที่บ้านบ้าง <laughs> เดี๋ยวให้เมียทำประกันไว้เยอะๆได้หมดหญิงแกร่ง
หวานปุ๋ยหวานข้าวได้หมด
คนดังใน TikTok นะครับหนูนิดด่วนทางเรนนะครับผม ไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับ ผู้ชายทำได้เขาก็ทำได้นะครับผม โอ้โหเลี้ยวโหดจริงๆ อ่าเลี้ยวหนี อ่ามีทะเลาะด้วยอ่าอ่า เน่ <laughs> โอ้โหตัวเล็กนะครับแต่ ใจไม่ธรรมดาจริง นี่ขอท้าวัดด้วยนะครับ <laughs> ลองแข่งกับผู้ชายเลยนะครับเนี่ยโอ้ตัวเล็กนะฮะแต่ว่า <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดา เอาดิ โอ้ เออ โอ้โห แน่นอนจริงๆ โอ้ลูกศิษย์จันนบ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เทสให้ดูเป็นขวัญตา <laughs> อ่า ไปสอนเมียมั่ง จะไปสอนเมียที่บ้าน <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ ลีลาเหลือกินเหลือเกิน โอ้โห
ลดเลย
แล้วใครจะเอากลับอ่ะ
ไปส ไปสอนเมียที่บ้านได้ไหมเนี่ย ไปสอนเมียที่บ้านบ้าง โอ้โห ลีลาสุดยอด โอ้ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
โดนแน่ไว้เด็กอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
ถึงเลือแบบนี้ก็ไม่ เป็นอะไร เพราะว่า
ต้องจัดรุ่น lady แล้วแหละ
ย่ำนา
โอ้ lady มันมีน้อยดิ
โอ้โหเดี๋ยวสอนเมียบ้าง นะ
เดี๋ยวเจอเจจิน
ใช่เดี๋ยวไปสอนเมียที่บ้านอืมมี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 เฟซไหมมีเฟซไหมเผื่อใครอยากได้เฟซครับ มีมีเฟซไหม
มีค่ะ
เฟซอะไรครับ
เฟซนิดธนพรกันวง
อ่านี่นะครับ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษค่ะ
และ TikTok เห็นเขาถามผมเยอะเหลือเกินผมก็จำไม่ได้
TikTok เข้า add ไปเลยค่ะ add ไปที่หนูนิดรถไถซิ่ง
ถ้าด่วนทางเลนนะด่วนทางเลนใช่ไหม
ตอนแรกเป็นด่วนทางเลนนะเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ
รถซิ่งชาวนา
นี่นะครับผม
ค่ะ
เห็นถามผมมาเยอะนะครับคลิปที่แล้วนี่แหละตัวตัวจริงนะครับขับรถให้ดูด้วยโอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปสอนเมียนะ สมคิดเดี๋ยวเดี๋ยว ไงอึ้งไหมอึ้ง <laughs> ทางหนูอึ้งไหม
สามนิ้วจะสู้ก็ได้ไหม
เออ
สบาย
แต่สามนิ้วคงไม่ทันเขาหรอก
ไม่ได้ โอ้สุดยอดมาก อ่ะก็ โอเคนะครับ <laughs> ช่างตาอึ้งไหมเนี่ย
ยอดเลยขับแรงกว่าผมอีกอ่ะ
ไม่โอ้โหไม่ธรรมดา ยอมเลยอ่ะยอมผมก็ยอม
ผมยังขับไม่แรงเลย
อืม วิ่งมากเลยอ่ะแล้วตัวเล็กด้วยอ่ะวิ่งจี๊ดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ลองอันนี้ลองเครื่องช่างตานะครับเมื่อกี้คันเมื่อกี้ ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ ยันมาเหรอช่างตา คันหน้ายันมาปะ
โควต้าหมดเลย
อ๋อโควต้าหมดโอ้ตัวเสียง เสียงแสบหูดีเหลือเกิน โควต้าหมดนะครับ เอา ฝากช่องให้ ช่องอะไรนะ YouTube
เฮงเฮงรถไถครับ
ด่วนๆแค่นี้เลย
เฮงเฮงรถไถ Channel ครับ
อ่าฝากเข้าไปกดติดตามให้เฮงๆด้วยนะครับผม
นี่ก็ ฝากติดตามด้วยครับ